สวัสดีครับ สำหรับเกมล่าสุดนะครับที่เจอสุพรรณบุรีในบ้านนะครับ ก็ ทางทีมเรานะครับ ก็หวังจะได้ 3 แต้มในบ้านนะครับ แต่ก็ พลาดไปให้สุพรรณบุรีในท้ายๆเกมนะครับ ก็ เสียดายมากครับ ก็ ในทีมก็ พยายามอย่างเต็มที่ครับ ก็ พยายามทำตามเทคนิคทุกอย่างตามที่โค้ช ได้ซ้อมไว้ทั้งสัปดาห์ครับ ก็ ทั้งรุกทั้งรับเต็มที่ทุกคนครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะของฟุตบอลครับ บรรยากาศในทีมตอนนี้ครับก็ทุกคนก็กลับมาได้เร็วนะครับ ทางสภาพจิตใจ หลาย ๆ อย่างครับ ก็ ทำให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นในทีมครับ ตอนนี้ก็ ถามว่า สมบูรณ์นะก็สมบูรณ์นะครับ ก็อยู่ในสนามอีกทีหนึ่งว่าจะทำความเข้าใจในทีมยังไงครับใช่ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ยิ่งเจอทีมเชียงใหม่ยูนะครับ เป็นดาร์บี้แมตช์แบบ ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ใช่ครับ ก็ รอชมกันครับว่าจะเป็นไงครับ เชียงใหม่ยูนะครับ ก็ไม่แตกต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่ครับ ก็มีทั้งดาวรุ่งในทีม ก็มีครบเลยครับ ในทีมก็ อย่าประมาทนะครับ ว่าไงอย่าประมาทดีกว่าครับ แต่ตอนนี้ก็โฟกัสในทีมมากกว่าครับใช่ครับ โฟกัสแมตช์ต่อแมตช์ไปครับ น่าจะประมาณ 2-1 ครับ เชียงใหม่ FC 2นะเชียงใหม่ยู 1ครับประมาณเดียว แลกกันนะครับก็ขอให้แฟนบอลนะครับ ช่วย ร่วมกันเชียร์ครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ในแมตช์ดาร์บี้แมตช์เชียงใหม่นะครับ ก็รับรองครับมันแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามเพจสโมสรนะครับ แล้วก็ Line ID ของทางสโมสรเชียงใหม่ FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ